นิทานหลอนเรื่องวันลอยกระทง ในเมืองอันเงียบสงบของเชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่ซึ่งประเพณีโบราณของประเทศไทยยังคงมีอิทธิพล มีเรื่องเล่าหลอนที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลลอยกระทงอันน่าหลงใหล แม้ว่าเทศกาลนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของโคมไฟที่มีชีวิตชีวาและการลอยกระทงในแม่น้ำ แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดเงาที่ทอดยาวเหนือการเฉลิมฉลอง ตำนานเล่าว่าในคืนวันลอยกระทงใต้แสงจันทร์ หญิงสาวชื่อกัญญาซึ่งหลงรักชาวประมงท้องถิ่นอย่างสุดซึ้ง จึงตัดสินใจทำกระทงพิเศษเพื่อเป็นเกียรติแก่วิญญาณแห่งแม่น้ำ เธอประดับมันด้วยดอกไม้หอมธูปและเทียนเล่มเล็ก เติมความหวังและความฝันของเธอลงในการสร้างสรรค์อันซับซ้อน ขณะที่กัญญาปล่อยกระทงลอยไปตามแม่น้ำที่ไหลเอื่อยเอื่อยเธอกระซิบความปรารถนาอย่างจริงใจขอให้ชาวประมงที่รักของเธอปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง เธอไม่รู้เลยว่าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำอันเงียบสงบนั้นมีวิญญาณแห่งแม่น้ำพยาบาท ชื่อนางธานีซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความอิจฉาในความรักของมนุษย์ ด้วยความงามของกระทงของกัญญาและความริษยา นางตานีจึงโผล่ออกมาจากส่วนลึกของแม่น้ำ ร่างอันน่ากลัวของเธอสวมชุดคลุมสีขาวพลิ้วไหว อากาศกลายเป็นน้ำแข็งเมื่อเธอเข้าใกล้กัญญาซึ่งไม่รู้ว่ามีสเปกตรัมอยู่ด้วย นางตานีซึ่งถูกอิจฉาริษยาได้เสกกระทงของกัญญาจนกลายเป็นภาชนะอันไม่มีตัวตน กระทงโดยที่กัญญาไม่รู้ตัวกระทงนำวิญญาณของเธอออกไปจากอาณาจักรมนุษย์ และกักขังเธอไว้ระหว่างโลกแห่งคนเป็นและคนตาย เมื่อคืนผ่านไป การเฉลิมฉลองอันสนุกสนานของเทศกาลยังคงดำเนินต่อไป แต่บรรยากาศแห่งความโศกเศร้าล้อมรอบการไม่อยู่ของกัญญา ชาวบ้านพูดถึงร่างผีลอยล่องไปตามริมฝั่งแม่น้ำหญิงสาวในชุดขาวออกตามหาความรักที่หายไป หลายปีผ่านไปและเรื่องราวที่หลอกหลอนเกี่ยวกับชะตากรรมของกัญญาก็กลายเป็นเรื่องราวเตือนใจในครอบครัวในช่วงลอยกระทง คนในพื้นที่เชื่อว่าในแต่ละคืนเทศกาล วิญญาณของกัญญาจะกลับมาอีกครั้งเพื่อค้นหาความรักที่หายไปของเธอ ร่างอันบริสุทธิ์ของเธอผสมผสานกับกระทงจำนวนนับไม่ถ้วนที่ลอยอยู่ในแม่น้ำ ขณะที่โคมไฟส่องสว่างบนท้องฟ้ายามค่ำคืนและแม่น้ำเปล่งประกายด้วยคำอธิษฐานที่ลอยอยู่ ตำนานที่หลอกหลอนของกัญญาทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้ที่เฉลิมฉลองลอยกระทง ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างแดนมนุษย์และแดนวิญญาณ และผลที่ตามมาที่คาดไม่ถึงที่อาจเกิดขึ้นจากการอัญเชิญดวงวิญญาณแห่งสายน้ำ